ใส่ฉีดยาน่ะ
สวัสดีครับผมโหดอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ พบพ้อกับบรรยากาศฝนตกอีกแล้วครับ ฝนตกลิ้น ทุ่งไร่ทุ่งนาอีกแล้วครับมื้อนี้ ทีมงานมา มามามาเหียนไม้ครับผม
ใส่หัวใจไร
โอ้ย เฮ้ยเฮ็ดจังไดวะ
ที่ไปยังบัดที่นี่
รถกูสิออกได้บ่ล่ะ
ฮะ น้องปุ๋ยเลย
รถกูก็จอดอยู่กลางทุ่ง
โอ้เอออยู่เตียงห้องก็ได้
รถกูก็จอดอยู่กลางไร่
เออออกได้ รถไถก็บอมบอมอยู่เลยทางพุ่น
บ้านเกิดเด้อเด้อ
นี่แหละครับบรรยากาศฝนตก
เดี๋ยวยังไม่ดี
หาแนวอยู่ในกินครับผม กับ
โซดาเลย
แม่บ้านแม่เรือนอีกแล้วเสพไส้ครับผม
โซดาว่าหรือว่าบ่ง่ายเลย กล่องขยะบ่มีว่ะโซดาเฮา
โอ้ บ่เห็นโดนแล้วครับ สาย สายน้อยนี่ครับเนาะ
สวัสดีครับ
โอ้
เนี่ยแพ้แพ้จากกัน
แกยังเงิน
มันจะเห็นตัวนี้กันเลย
บ่แล้วเป็นอีหยัง
แม่น
เป็นว่าลุ่ม
เอาบ่
ก้อกัน
แต่คือกับบักไม้ว่า
ก้อกันห้าห้านี่แหละตอนบ่ห้า
บัดที่ของไม้มันอันนั้นเด้บาทคือบ่เดียวกันละมันยังจับเก็ดบาทที่นี่จังข้างอยู่ว้าว้าอยู่มันแสบ
ติ่งก็บ่ได้ติ
เออแสบ
คือกันล้านอีกกัน
โอ้นี่ครับ
มันงับ มันเงาเขามาบอก
เชียง
บ่าวกับเขาใหญ่คือเก่าแล้วครับ
เก็บติ๊บเขามาติ๊บใหญ่กว่าเก่าเลยบัดนี้
ครับ โอ้
ตัวติ๊บเฮียทิ้งโกงเรียกหลาน
บ่แพงเลยเหรอประสันเพิ่นว่า
นี่ครับได้หอยสลีมาอีก
ไว้ซื้ออยู่
กูซื้อยุกไว้ซื้อไว้ใส่อุปกรณ์ยันไปไทย
มาครับผม
พอแล้ว
อืม
เอาไว้ใส่ที่เขาใจเฮียดีแล้วให้ไปเลย
หอยกับยืนน้องเลยครับกับเสียเพิ่นไปหามา
เลยแต่ว่าเขาได้หน่อย
ทางอื่น แกบ่ละบ่น
อันนี้ดีเด้อ
โอ้ยเราเทศฝีมืออยู่แล้ววัน
ไปหัวขามาใส่เนี่ยครับ
ซาซิมิเลยแล้ววันนี่
เท่านั้น
อาจารย์ให้รอดเด้อไปหัวขาเด้อ
อืม
มาตรฐานใส่ให้แล้ว
ว้ายหันอยากให้ร้อนพุ่น เอาจับใส่ละหางรถไถหุ่นลากเลย
เดี๋ยว นี่ครับมีลวกผักพร้อม ผักยังนี่
สุรส
ไอ้
ผักไผ่โอ้กับ
โอ้
ผักหวาน
ผักหวานพร้อมครับโอ้นี่ ได้การได้การ
เก็บไม้ใส่เหี้ยได้หน่อย
โอ้ไปสวนเท่าแก่บ่นี่
แม่น
ได้การคือเก่าครับผม โอ้ลืมมาสิบ่ไทย
ก็บอกเก็บอยู่แต่ว่า
ครับผมจะ ลวกกันผักหวานผมครับผักอีตูโอ้ยผักผงชูรส กับ จองพร้อม มื้อนี้หาปลาประมาณเลยครับ ซิดเบ็ดปลาไม่ไผ่กับประมาณมื้อนี้ แล้วได้กินเมนู ไอ้ มังสวิรัติสักหน่อย
ผมเนี่ยงง บ่ฮอดดอก ได้ยินอยู่บ่ บ่กล้าได้ยินหรอ
อืม
เพิ่นเคยเปิดเบิ่งอยู่ใน
นักเรียน ถ่ายคลิปตอนคอยด่ากันกับเมียนเนาะ
นี่หยังมันบ่ได้ลบบ่
โอ้ยข้อยก็บ่ได้ลบแล้วเนาะ แต่โดนบุญครับคลิปแต่ที่เฮ็ดคลิปนี้แกลบเด้อครับเด้อ
ยากครับพี่
อย่าบ่ลบออกได้มันได้ว่าซั่นบ่าวหอยว่า เอาเป็นมันเป็นปกติ ของกัน ชีวิตครอบครัวผัวเมียเขาเด้อ ฝนกับยามใดบ่ครับจังสิมีน้ำก็ได้หาใส่เบ็ด ตกเพราะทำนี่ล่ะ
โอ้ยเหนียวมันตายเบิด
เฮ้ย
เขาไปหาแซวแต่ว่าอยู่บ้านจันทน์หลายแหน่นี่นะ น้ำมันมีง่ายเต็มเรื่องหวยเลยเป๋
ครับบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะไปเก็บบักพริกครับผมพริกกระปลูกไว้น้ำคันแท่หน้านี่ละ เก็บมาตำบักทั่วครับผม ฮะ เก็บพริกไปตำทั่วครับผม เอาสดๆไปเลย
ว่าไว้เฮ็ดไว้คนหนีวะมันมีไร่เฮ็ด
นี่ครับมีกับ
มันมีแนวไถ
ก้อยหอยเชอรี่พร้อมครับ
คนเอาเฮ็ดเอาบุญนะ
กับ กับพริกผมเก็บมาแล้วให้
จักสิบเขียง
บ่าวภูมิเพิ่นตำทั่วครับผม
เฮ็ดจักสิบเขียงหรอกทั้ง เบิดเลยวันนี้
เดี๋ยวเตี้ยแล้ว
สิบ่ได้ให้ว่ะอีจิอี อีหยังก็ล่ะ
โอ้ยเจออยากกินได้ได้ดอกบัวแย้ม
เจ้ย
อ๋อเบิ่งเด้อครับเพิ่นบ่ลงจากน้ำเด้อโอ้ได้อีหลีเว้ย
บ่ลงจากน้ำนะบ่ลงจากเขียงก็ว่าแน่
อีดันเนาะเสียนเสียบ
อืม พอแล้ว
โอ้เด็ดเอาเลยครับสายปีเพิ่น
ไป อีกอันนึง โอ้หลุด
โอ้ขึ้นมันเถอะตัวนี้นั่น
เอา
เสียดหนูเจ๊
โอ
แกงใส่ป้ลาดุกกระกาศได้แล้วแต่
ได้การ
ไม่แกงกินไหม
ได้อีดีวะ ว่าสิบ่ได้ได้กิน
แซ่บอยู่
อืม
อีดี
แกงบัวเอิ้น
อืม
แกงปลา
ครับ กับภูมิตำทั่วเสียบไส้ก้อยหอย
โอ้หอมหินนะวะ
โอ้ได้หลายตัวนี้ครับ ก้อยหอย เซอรี่ครับผม ก็เป็นแต่แซ่บแต่เซฟ
ผักบังก็ว่าแน่
เป็นแต่แซ่บเลยเป็นแต่น้ำลายแตกเลยครับแม่คุณนะ
ซุ่มมาทั้งนี้
ที่เมืองดังที่เก็บโอ้ย
ซุ่มเมืองในนั่นเมื่อกี้กันนะ
แล้วกันนั้นไปทางไหนเราเอิ้นมากินข้าวไหม
หมอกินแล้ว
ในการแล้วเพิ่นไปหา
กินหยัง
หาหัวมันแล้ว
กินเงี้ยนสร้างวะ
นี่ครับมายำปลาซิวไปกินกับตำทั่วกัน สิได้บ่ ผมใส่ไปสี่หลังหมดเด้ โอ้ปลาขี้เดือดก็มีปะ โอ้พอดีได้ปลาซิวบอมครับนานโดดตรงๆอยู่ นี่ครับในการในการบ่ โอ้ครับมีลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวพร้อม เอา เบิดทุกอย่างทุกอย่างครับ
ผู้ใดเอามา เบิดใส่เงินเอามาอยู่บ่
เนี่ยอืม
แก
ค่อยแล้ว
เมื่อเลย
นี่เอาใส่นี่ก็ได้ต้น
เจ้ามาแต่มื้อใด
ปุ่นลง หลายมือเลยล่ะ
หลายมือด้วย
มันคือบ่สม
บ่
มันคือบ่สมว่ะ
แล้วมัน อากาศร้อนอบอ้าวนิดนึง
บ่สมเด้
สมกับสร้างนี่ลวกนี่มันดีเลยนี่
อืมลวก ขาไปเลย
มันก็บ่สมว่ะ
ง่ายบ่
โอ้ย เมื่อกี้เดือดร้อนนี่เด้อนี่
แม่นเลย
ไหนโอ้ลูกคนนี้ก็บอก
เออ
โอ้ยไปใส่เบียด
คอยเรียกปนิดลูกปนิดแล้วเมื่อกี้นี่ อืองาน
ปล่อยหัวมันซะ
อืม
เอาแต่ตัวมันก็พอ
จ้าปล่อยแต่หัวพ่อ นี่ครับ
คุณนายมาเสมอบ่
เมนู บ่ามือมาอยู่ <laughs> อันได้กินมื้อนี้คือดีนัก คือนักกับมื้อนี้
มา
บ่เห็น
เอาละได้ปลากินซะ
อืม นี่ครับ
มาอาทิตย์นี้
พยายามปลาซิวบ้าง
เด้อพี่น้องพี่น้องพี่แนว
อืม โอ้นี่เลยครับ
นี่คือโหดเนี่ย
โหด
เอาเด็ดหัวให้ยังโหดอยู่บ่อยู่นี่
อืม
อุตส่าห์เด็ดหัวให้ยังสิว่าโหดอยู่ตัวนี้
ได้แค่คำเดียวเท่านั้น
บ้าตัวละคำพอดีเด้อนี่
กินแค่คำเดียวค่ะ
ตัวละคำละตัว ตัวละคำ อืม
ผู้ใดซะเลยใส่ห้อง หมูบ่
โอ้รายการรายการมาครับเข้าวันที่นี้ครับ
มามามา
เอาอยู่ใส่ปานนี้หน่อย สีคมดีเด้
<laughs>
มาลองเนาะ
โอ้เรื่องครับสายปีมันจะล่อง
ในตัว
ปลาซิวกับตำทั่วครับ
ซิวบ่เป็นหยังหรอกซิว
ที่ใครผมบ่
โอ้ยหมกแซ่บคือหยังหนึ่ง
โอ้ย เสียดาย
อืม หืม นี่ผมอำลำบ่
อืมลองหัว
อยู่กี่อยู่วะ
อืม
ว่ามันใครเฮ้ย
หัวมันใครกินรส
อืมครับ หอยหอย
นี่ก็เป็นแต่สวรรค์นี่ดีปะซิวหลายดีว่ะ
อืม
น้องนี่ นี่น้องอะไรกัน
อืม
ใครบัว
นะครับ
ใส่ เอา
อืมให้เฟซได้เลย
กูเบื่อมึงได้นี่
อืม
อืม
มึงยิงหัวเอาเลย
อืมให้เฟซได้กินก็ตำเพื่อนปลาซิว
เอาอยู่ว่ะ
บ่
ใส่บัวกรุบเลย
เอานี่ก็ได้เด้อนี่ประมาณ
ย่อมประมัดมันใส่เนี่ยวะ
โอ้เคยอยู่
เฮ้ยยื้อไก่บ้าน
เคยอยู่เนาะ ตอนไงมันบ่เกินที่หาทอนเนาะ ปากเล่นจิ้มรสชาติเป็นว่า
เผ็ด
แล้วมึงไงอ่ะ
แต่ปากว่านป่าสวบ
ตบเลย
<laughs> ว่านประดูร่องยาง
ไปครับเด้อมาเด้อ
ตึ๊บ
เข้าน้ำกันกันที่นี่
กันกันเนี่ยห้างกันสนุกกันนะ
ไอ้เรามามาบ่
บอกกันห้องมาบอกแล้ว กินแล้วว่าเสร็จ บ่เห็นใครว่าอยู่
อืม
ไปไป
ครับ
อืมเจียวหมูตัว มันสอนมาไงเจ๊ ค่อยบิดได้นี่
อืม
คำเดียวนี่ว่า
ก้อยหอยใส่ตำคั่วบ่ดีวะ
อืม
อืม
ลงหอยขึ้นรายการ
เริ่มเลย
ฮะคุณเขา
เฮ้ยเขา
อ๋อ ไปตัวไปได้ทางไหนนี่ โอ้ยคือเงาไปทางนั้นเนาะบัดนี้
มันไหลมาเองนั่น มันไหลมาเอง
เอาไม่สาวมา
สาวดึงเอา
ไอ้ยังเอาไปยัง
เดี๋ยวไปปล่อยผมบ่
ลงทุนเนี้ยเฮ้ย
คุณแบบห้ามคุณใกล้
ลงทุนเนี้ย
มันไม่
ตัวลงตัวลงไปรถ
สาวเงาเท่าไหร่
นวลไม่สาวไหม ไม่ขาดแก่ห้ามคุณอะไรหรอก
เว้ยลงทุนเนี้ยตัวรถ
ตรงนี้
ลงให้แน่นนะ
น้องได้อยู่แต่ว่ามันต้องมีเด้
ไอ้ไฟนั่นยื้อออกก็ได้
ได้เยอะได้อยู่ เอาให้ได้เยอะ
ขวดน้อยเดียวเท่านั้นล่ะที่จับขาไปหรอครั้งนี่
นี่ลองไปซิวกัน
ถ้ามันตักน้ำใส่โคกมันยังได้สบายเนาะ อืม
แล้วนี่บอกไม่เออปากกินแบบบ่
บัว
ก็ยังขั้นจริง
โอ้ย มันสบายเนี่ยของงาน
ได้ทั้งกิน
โอ้หลายอย่าง
ลวกครับก้อยหอย
ต้อยหอย
ไม่ฟัง
บ้าบ่อยู่นี่
หอยซื้อดิ
ที่เป็นสั้น
เอาเนี่ย
มา
มันลอยมันจะมันลอยไป
มือรุ่นมือรุ่นจะสิเมาดอก
อืม
ขอฟัง
เอามาอยากนะ
เดี๋ยวไปอีหยังหนึ่ง
ไปปล่อย
น้องคุณบอก
เอาไปปล่อยกัน
บัวมีอยู่ยังอยู่อยู่คุณ
นั่งอยู่
มันเจ้าแบบก้อยหนองสูง
เออ เดี๋ยว
ปล่อยมันตายบ่เลย
อืมปล่อย เอาเกิด
บัวเอาเอาบัว
ผู้ใดยังเมากินข้าวนี่
เก็บหัวมันอยู่
โอ้
ใส่ว่าปล่อยให้มั้เห็นให้ก็ตายละผู้น้ำละน้ำไหล น้ำไหลผู้ขึ้นก็คือไหม
อันนี้ก็ยัง
อืมป่าส้นเงามัน
นั่น
ป่าส้นเงามันเนี่ยยังคู่ บัวธรรมดาอยู่คู่เนี่ย
เนี่ย
ป่าส้นเงามัน
มีแต่เตรียมเกี่ยวเยอะหรอ
อืมกูว่าอยู่
นะครับ อืม
กูเห็นเอียงมันหอมแล้วมัน
อืม
โอ้ย
มันตายแล้ว
ซีอิ๊วก็มีเยอะ
นี่อะไร
อยู่มาใส่
แม็กกี้นะ
มีเบิดเลยนี่เอ้าแก้วมาน่ะ ที่ไหนล่ะ
แม็กกี้
ที่จะน้อยก็แก
เอาตะเกียบแม่มึงกวนกันน่ะใส่ ตะเกียบแม่มึงไหม
เดี๋ยวนอกบาท โอ้โห
ใส่อยู่บ่ใส่อยู่บ่ ใส่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้า
ใส่รถใส่ยังหน่อย
เอาลงเอาลงไป
โอ้ยใส่ไหลอะไร พอแล้วพอแล้วพอแล้วเปรียวพอแล้ว
มากูจะใส่กูไหม
นี่ดิ
ไอ้ผมมาพัว
ไม่ใส่หลายหลายมันก็ไม่เป็นตะกินเด้
รายการนี้เป็นครับ
ก็เมียงว่าใส่เครื่องนึงเนาะ
ปัจจุบัน
เอามานี่เครื่องนึง
โอ้ยว่าบ่
ว่า
ยังเป็นรั้ว
เอาแต่น้องอยากใส่เครื่องหนึ่ง
โอ้ก้อยหอยกับคักครับผม
ไอ้เมียงว่าใส่บัก
นะครับก้อยหอย
มาให้นี่
มันจะแซ่บนะอีหัว
ก้อยหอย
ใส่หลายหลายมันก็ว่าแซ่บเด้บ่แม่นบ่เป็นตะกิน
ตกแล้วบ่ตึง ตกโดนพุ่น
เอาอันมันคือหอนเดี๋ยวลงน้ำก่อนไปเอา
อืม
ลงสา
ไปป่า
ใส่เศร้าใส่น้ำเอา
ใช่เศร้าก็ได้ โอ้ย กูยอมกูอยู่ดอก
หอมเนาะ
ยอมกับบ่ว่าล่ะ
อืม
เข้มเลย สายบัวไปเอา
อืม
ข้าวด้วยปากกันนะคือเลยบ่ ต้องมาห้อยรุ่นน่ะ เฮ้ยเสร็จนะ
ขึ้นพุ่นแล้ว
เอออีบอกมึงอยู่หรอก
มัน
ไม่ไปมั่วเด้อเราให้ยัง
อืม
ยันลงห่วงไม่เห็น ไม่ได้เห็นง่ายหรอกไว้ไม่ยังด่วนหมด
โอ้ยว่าสิซื้อยาบ่มียาเลยว่าสิฉีดยาหามันนี่
บ่บอกมันจบเด้
ว่าสิฉีดยาบ่มียาเลยยาเบิดหามันนี่
บ่
มันบ่ไป
วัคซีนบ่
ว่ายานี่ ยาขยาง
อืม
ยาเขาไหม
อ๋อ
บ่มีเลยไหมมันเบิดไหม
โอ้
ขายดีบ่
อืม
ต้องไปเอาสามหมอผมยังสิได้เจ้าขอไปสามหมอบอกให้เด้อเมื่อใด ฝากไว้นำนะ สี่แยกไฟแดง
ตายยังแดงแดงบ่
มังก่อน
อืม
มันเบิดแล้วอยู่เงี้ยหรอแก
โอ้ก็
ข้าวน้ำเป็นในไตบ่
บ่เหลือจักอัน
เขาไม่ยังบ่
บอกก็บ่ยัง
เออยังรู้โนแดงมันตายดีกว่า
บ่ อยู่เห็นแตะกาวน้ำนะ
เหี้ยกูว่าได้ขึ้นอย่างน้ำกาวน้ำเนี่ยกูยันได้โนแดงมันเกี่ยวว่าได้โนแดง เหนียวเหนียว
อืม
กาวน้ำมัน ตายง่ายเนาะ
พันก็มีได้ละโน่เดียง เจ้านั่งเดี๋ยเยอะแยะ
ตายเบิดเด่นให้มันฉีดอันมังก่อน บ่เหลือจักตัวเด้ บ่เหลือจักต้น ตุ้มโนแดงตายดีปะ ไว้ฉีดพันสัตว์แล้วก่อน เป็นหน้าเตี่ยนะ เป็นหน้าเตี่ยเอง
ไปเห็ดมึง
อืม
เปีย
ให้เราเองเนาะ
ปีนี้บ่
อืม
บ่
น้องไม่ไฟปั่นก็หลีกวะ
เฮ็ดเอาเลยนี่บ่
อืม
อืม
ของเขาแกเนาะ
โอ้
แกเศร้าเนาะเขาแกจับเขาจำเขาแก
บ่
ก็ไม่เฮ็ดเนี่ย
มันจะแดงคุณแล้วหายนะเว้ย กูงั้นมันไปซื้อยามึงมาฉีดมึงเขียวหน้าโน่ว่ากูจะไปเกี่ยวไม่ให้ <laughs> สองไงหนึ่ง <laughs> หน้าตัววัดนะ
เนี่ยมือต่ำกันนะมือ
อืม แซ่บๆครับผมมึง
แซ่บเสียน
อืม
กินก็จะแซ่บเนี่ยไฟ ทำยังไงนะมั้ย
เมื่อกูน้ำบ่จี เมื่ออาบน้ำจะบอก
มันขึ้นมาสิบ่เบิดเด้
เห็นบ่
นี่เหรอ
หอยบ่
อืมไม่สดเอาสดเอาเว้ย
กินเมื่อคืนนี่บ่
อืม
อืม เฮ็ด ซาซิมิหอยเชอรี่มาแซ่บด้วยกัน
ตะเกียบจังอยู่ดีบ่
ตดๆเลยสดสอนสดเอาเลย
มาต้องตื่นเต้นมึงไหวหยัง ยังกู
บู เออบ่ต้อง
กูไม่อยู่ไม่อยู่ ตายเบิดอันกูไม่อยู่กูไม่เจ็บเบิดตัว
สำคัญนี่เนาะ
อีดีตัว
ถ้าเดินเฮ้อเดิน
อันกูไม่อยู่กูไม่เจ็บเบิดทุกหูเลย มึงที่อยู่โดนซ้ำไหน เสียบให้ตายเบิดทุกหูหลักไรเนาะย่อมคืน
เฮ้อเฮ้ออยู่นี่แหละเบิดกึ่ง
นี่ดีเลยมันคน สัญญาณ
คนยังไหนมันเป็นคน
ด้านห้าง
อืม
มันสิรับเรื่อง
เนาะ
โอ้ยครับ เบิด
ขี้กูนี่
ก้อยหอยกับ
ห้อยบักคักหนึ่ง
ห้ามมันกินนะให้น้ำหนึ่ง
ก้อยหอยกับเบิดตำทั่วกับเบิด
ไม่ทอดมันให้ยังไงว่างยาตัวนี้โอ้อยู่บ่ได้เลย
ลวกเส้น ในการเลยครับ เบิดแซ่บหลายมือเนี่ย
อ่าครับครับครับ
สุดยอดเมนูเลย
โอ้บ่ได้เอาง่วงมาต่ำเนาะ
เมื่อละครับละ
ตักแล้ว
อืม คันเราใส่หยังก็
เออ
บ่หิวแต่พ่อใหญ่ยังว่าบ่หิวมากินนี่
ครับผม เบี้ยวม่วงผมก็เลยครับ ปลูกมะม่วงสามต้นมะม่วงแล้วครับ เบี้ยมะม่วงปลาเลยครับ ม่วงปลาม่วงม่วงน้อย ผมเพาะเองแหละครับที่เคยเฮ็ดไว้ เพาะใส่ถุง แล้วก็ไป ปลูกนะครับ โอ้รถเบาผมขึ้นแรงแต่ว่าจะออกจากให้ได้บ่ล่ะ <laughs> ครับบรรยากาศบ้านทุ่งอีกแล้วครับ ครับทุ่งไร่ทุ่งนากินข้าวอิ่มแล้วก็เฮ็ดเวียกแล้วครับ ฝนก็ตกตกมาคราวเดียวนึงดอกหยุดล่ะ เศร้าแล้ว ครับทีมงานวิถีบ่าวไทบ้านแล้วครับ บ่าวพุ่มพอดีผมจิให้เพิ่น ตัดต้นไม้ออกจากไร่นะครับพอดีมันเป็นต้นจิกพอดีเลยให้ บ่าวพุ่มเพิ่น พอดีเพิ่นไปเผาถ่านครับผม คนเอาถ่านให้บ่าวพุ่ม รถเพิ่นขึ้นแรงเลยว่ะ นี่ต้นไม้อยู่ อยู่หน้าผมเองครับพอดีก็เลย มันเหลือต้นเดียวเป็นต้นจิกพอดีเผาถ่านครับผม บ่าวภูมิ
คิดว่าน่าจะบ่เกินเสาหนึ่งหรอก
อืม แต่ผมน้อยๆนะครับต้นจิกต้นนี้ แต่กี้ผมมัน
เขาน้อย
ค่อยเล็กกัน ล่อตีตะขาบไต่ขึ้นถึงต้นจิกจำได้อยู่ตะกี้ เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถนะครับบัดที่นี่
เก็บขึ้นรถก่อนที่ปากแม่
อยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับสวัสดีครับ เมนูแซ่บๆกับ ทีมงานคนเอาถ่านคือเก่าแหละครับ กับวิถีบ่าวไทบ้าน อยู่น้ำทงน้ำทาคือเก่า ติดตามไปเลยครับผม พอเมนูอย่างเด็ดๆก็รับชมไปเรื่อยๆครับผมสวัสดีครับ